ค่ะ ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปต่อที่นครพนมนะคะ จังหวัดนครพนมค่ะเพิ่นทอดผ้าป่าสมทบทุน กองทุนเมล็ดพันธุ์ศูนย์โฮมฮักปลูกผักปันแนวดี วิถีนครพนมประจำปี 2566 ค่ะ ที่วัดสว่างสุวรรณารามอำเภอเมืองนครพนมนะคะนายสมหลักยกหน่อยวงปลัดจังหวัดนครพนมค่ะได้เป็นประธานพิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนเมล็ดพันธุ์ศูนย์โฮมฮักปลูกผักปันแนวดี วิถีนครพนม ประจำปี 2566 เพื่อจัดหารายได้สมทบกองทุนเมล็ดพันธุ์นะคะเพื่อเป็นศูนย์การผลิต และขยายเมล็ดพันธุ์ต้นกล้าในการสร้างความต่อเนื่องการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืนและก็ส่งเสริมให้ภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ เอกชน และประชาชนทั่วไป มีส่วนร่วมในการสร้างความมั่นคงทางอาหารและยา สู่ทุกครัวเรือน ทั่วทั้งจังหวัดนครพนม โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ และประชาชนนะคะเข้าร่วมในพิธี โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานราชการ องค์กรเอกชน กลุ่มองค์กร เครือข่าย และประชาชนในพื้นที่ ร่วมเป็นเจ้าภาพบริจาคเงินสมทบผ้าป่านะคะได้ยอดบริจาคจำนวน 149,417 บาท 75 สตางค์นะคะเมื่อกองทุนได้รับมอบเงินแล้วนะคะเพิ่นก็จะได้นำเงินไปจัดซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะเพื่อที่จะมอบให้กองทุนเมล็ดพันธุ์ศูนย์โฮมฮักปลูกผักปันแนวดีวิถีนครพนม ระดับอำเภอจำนวน 12 ศูนย์ และระดับจังหวัด 1 ศูนย์ต่อไปค่ะ